ก็มีคำถามเข้ามาว่าปลูกผมเคสหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้หมอจะมาให้ดูแบบ real ๆเลยนะครับ ตอนนี้ 11:58 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเคส consult คนไข้ก่อน เคสนี้เป็นเคสปลูกผมกรอบหน้า ตอนนี้เที่ยงแล้วครับเที่ยงพอดี เรามาดูนะครับ เที่ยง 5 นาทีก็จริงๆใช้เวลา 5 นาทีออกแบบ graft เพราะว่าเคสนี้เราคุยกันคร่าวๆตั้งแต่แรกเคยเข้ามา consult โอเคครับ ตอนนี้เวลาเที่ยง 29นะครับ อยู่กับคุณหมอแบมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าปลูกเคสปลูกผมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมครับ ตอนนี้บ่ายโมง37 นาทีนะครับ
เจาะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเก็บนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวแต่ง graft แล้วก็คัดเลือก graft ที่สมบูรณ์
ตอนนี้บ่าย31 นาทีนะครับ เมื่อกี้พักนานนิดนึง เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกผมกันแล้วนะครับ บ่าย32 นาที ตอนนี้ก็5:34นะครับเนาะก็ตอนนี้เราก็ปลูกผมเสร็จไปแล้ว เคสนี้ก็คือปลูกไปประมาณ 2,400 graft เราเริ่มบ่ายประมาณบ่าย3ก็ 2 ชั่วโมงครึ่ง เคสนี้ถือว่าค่อนข้างไวนะครับปลูกผมเพราะว่าผมแข็งแรงดีเพราะว่าเราวางแผนเตรียมผมมาหมดแล้ว total การปลูกผมกับการเจาะ graft เคสนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง 4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับรวมการออกแบบทรงผม consult แล้วก็พักคนไข้นั่นนี่ถ่ายรูปก็อาจจะประมาณ 5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับใครมีคำถามหรือว่ามีปัญหาผมร่วงผมบาง หรือว่าสนใจในการปลูกผมสามารถติดต่อที่ AAC Hair ของเราได้นะครับผม